ข้างล่างบ่มีหยังนี่ ปลามันก็ออกไปเลยแต่ว่าปลามันไปพุ่นมันออกไปแบบนี้เวลาเรือแล่นมามันก็ทะลุไปทาง ก็เลยกันไว้ สวนปลาธรรมชาติมันมา
วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 2557 นะครับ เรามาทำบุญวันเกิด กันอยู่ที่วัดลานบุญ เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นะครับ อันนี้เป็นตัวเจ้าของวันเกิดนะฮะ คุณจิวครับ คุณจิวครับ พาหลานตัวแสบมาตัวหนึ่งนะ ชื่อไอ้กิ่ง ไอ้กิ่ง ไอ้กิ่งมันเป็นทอม
ขอบคุณใหญ่
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับรอบวัด ก็อันนั้นก็จะเป็นสะพาน คนก็มาเยอะเหมือนกันครับ โอ้ เยอะมากครับ นี่เป็นคลองที่ลาดกระบัง โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย